นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิงอีสานคลิปบ้านๆ ที่นำเสนอเรื่องเล่าของชุมชน เกี่ยวกับความเป็นมาตั้งแต่ตั้งบ้านจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ตอนนี้เป็นเรื่องเล่าความเป็นมาของอำเภอพุทไธสงครับ ตามหลักฐานที่มีการสำรวจของท่านรองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วัลลโพดมกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ว่า สุภจัญญาพร้อมด้วยคณะปรากฏว่ามีชุมชนโบราณที่มีลักษณะมีคูน้ำคันดินล้อมรอบในแถบลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีร่วมกันถึงหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแห่งลักษณะที่มาของคูน้ำคันดินที่ปรากฏเพิ่นแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆนำกันคือแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบกลม จากหลักฐานแบบสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นในยุคที่ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่เจ็ด สำหรับแบบวงกลมได้รับอิทธิพลจากเพื่อนบ้านที่ข้าเจ้ามีอารยธรรมสูงกว่าและกะมีความมั่นคงทางการเมือง เกิดขึ้นราว สามพัน ถึง ห้าพัน ปีมาแล้ว ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่ว่าสุภจัญญาเพิ่นได้ให้ความเห็นว่าการสร้างคูน้ำคันดินรอบชุมชนน่าสิเกิดขึ้นเองเป็นครั้งแรกในแถบลุ่มแม่น้ำมูลลุ่มน้ำชี กับแถบไก่เคียงแอ่งสกลนครแอ่งโคราช จากจำนวนชุมชนที่มีคูน้ำคันดินที่มากกว่าเจ็ดร้อยแห่งในภาคอีสานสิพบพ้อร่วมโตกันหนาแน่นอยู่ในเขตของทงกุลากับเขตติดต่อระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดนครราชสีมาโดยหนึ่งในชุมชนเหล่านั้นก็คือ เมืองพุทไธสงครับ ตามที่นักโบราณคดีสำนักศิลปากรที่สิบสองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เพิ่นได้สันนิษฐานว่าเมืองพุทไธสงโบราณได้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วจัดอยู่ในกลุ่มของเมืองในสมัยทวารวดี ลักษณะของเมืองในสมัยทวารวดีที่ปรากฏในภาคอีสานก็คือเป็นเมืองที่มีคูน้ำและกะคันดินล้อมรอบ มีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายๆกับเมืองโบราณในประเทศอังกฤษและกะประเทศจีนเมื่อประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว ประเทศไทยเฮากะพบพ้อหลายว่ามีการตั้งถิ่นฐานอยู่ตามลุ่มแม่น้ำมูลแล้วกะลุ่มแม่น้ำชี จากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมืองพุทไธสงโบราณโตเมืองมีคูเมืองเก่าที่เป็นคูน้ำจำนวนสองชั้นตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลพุทไธสงในปัจจุบันก็ประกอบไปด้วยคูบึงชั้นนอกด้านทิศเหนือมีบึงสะบัวหรือว่าบึงใหญ่หนองเม็ก คูบึงชั้นในอยู่ด้านทิศเหนือมีบึงเจกและกะบึงอ้อตั้งอยู่เขตหมู่ที่หนึ่งบ้านพุทไธสงรอบโน่นที่ตั้งเมือง แล้วกะคูบึงชั้นนอกทางด้านทิศตะวันออกประกอบไปด้วยบึงบักเขือบึงบัวขาว คู่บึงชั้นในด้านทิศตะวันออกมีบึงกลางกับบึงสางนางมีหนองน้ำสันนอกคือหนองกระจับกับหนองสวง คู่บึงชั้นนอกด้านทิศใต้กับประกอบไปโดยบึงขาแข่ห้วยเตยหนองบัว คู่บึงชั้นในด้านทิศใต้มีบึงสางนางแล้วกะหนองกระทมหนา คู่บึงชั้นนอกด้านทิศตะวันตกมีหนองน้ำซื่อห้องเสือเต้น กันเขตแดนระหว่างโรงเรียนพุทไธสงกับโรงเรียนตรงศิริในปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังมีบริเวณดอนที่เอิ่นโน่นจำนวนเจ็ดแห่งนำกัน คือโน่นโรงเรียนพุทไธสงเดิมปัจจุบันเป็นที่ตั้งของคิวรถและกะตลาดเทศบาลพุทไธสงในอดีตเป็นเนินใหญ่สุดเป็นศูนย์กลางตั้งโตเมืองแล้วก็มีโน่นอนามัยเดิม ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรพุทไธสง เรียกว่าตรงนี้เป็นเนินที่มีความสูงที่สุดในเขตเมืองพุทไธสงโบราณ โน่นโรงเรียนอนุบาลพุทไธสงโอภาสประชานุกูล เดิมมีน้ำล้อมรอบแล้วก็ใส่เป็นปราสาทที่ฝังศพในอดีต อีกหม่องหนึ่งก็คือโน่นบันพ้นท่องเป็นโน่นสูงที่กว้างใหญ่ หลังจากที่เพิ่นมีการตั้งเมืองพุทไธสงขึ้นใหม่ที่บ้านบักเฟือง ก็ได้มีข้าราชการส่วนหนึ่งครับเพิ่นมาตั้งบ้านเฮือนอยู่โน่นหม่องนี้ อีกหม่องหนึ่งก็คือโน่นโรงเรียนตรงสิริอนุสรณ์ด้านทิศตะวันตกหลังจากขุดปรับแต่งหน้าดินยังได้พบพ้อดินนี่มีลักษณะปนหินขีตะกันเหล็กอาจจะเป็นแหล่งถลุงเหล็กหรือว่าเป็นบริเวณที่สร้างเครื่องมือหรือว่าอาวุธใส่ในอดีต อีกโน่นหนึ่งก็คือโน่นหนองสวงซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ลักษณะยาวตามทิศตะวันออกไปตะวันตกเป็นที่ตั้งบ้านโน่นหนองสวงในปัจจุบันแล้วก็โน่นอีแก้ว เป็นโน่นสูงขนาดเล็ก อยู่ทางด้านทิศใต้คือกันครับปัจจุบันเป็นที่ตั้งศูนย์ม่อนไหมบุรีรัมย์สาขาพุทไธสง ในยุคอารยธรรมขอมรุ่งเรืองได้พบหลักฐานการสร้างปราสาทหินและกะหลักฐานอื่นๆในบริเวณเมืองพุทไธสง บ่ว่าสิเป็นปางกูสวนแตงที่บ้านกูสวนแตงอำเภอบ้านไม้ชัยพจน์ กุดฤาษีที่บ้านกูฤาษี ตำบลหนองเยื่อง พระธาตุบันดูทางอำเภอนาโพ แล้วก็ยังมีหลักฐานอื่นๆที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองพุทไธสงอีก บ่ว่าสิเป็นพระเจ้าใหญ่วัดหงส์บ้านศรีษะแรตซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง สร้างขึ้นมาในช่วงราวปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อย เป็นพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีสร้างโดยมวลสารและกะยางบงเป็นพระปางสมาธิขนาดหน้าตักกว้างเมตรหกสิบเซนสูงสองเมตรองค์พระเจ้าใหญ่เป็นศิลปะการก่อสร้างที่แตกต่างไปจากขอมโดยสันนิษฐานว่าคือสิสร้างตามอิทธิพลของอารยธรรมลาวล้านช้างในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วก็ยังพบพระธาตุอีกหนึ่งองค์ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของวิหารพระเจ้าใหญ่ ส่วนสูงของพระธาตุประมาณสิบสองเมตรฐานกว้างหกเมตรก่อโดยอิฐแดงบ่ฉาบปูนเป็นงานสร้างรุ่นเดียวกันกับพระธาตุพนม ฝีมือช่างชาวลาวในสมัยทวารวดี ปัจจุบันทางชุมชนเพิ่นได้สร้างพระธาตุองค์ใหม่ขอบไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีหลักฐานคือพระพุทธรูปสมัยเดียวกันในท้องที่ของ อำเภอข้างเคียงคือพระพุทธรูปในลำน้ำมูลพบพ้อที่บ้านวังปลัดอยู่ในเขตของอำเภอคูเมืองแล้วก็ยังมีการพบพ้อใบเสมาที่บ้านปะเขียบ ในระยะต่อมาเมืองพุทไธสงได้เป็นถิ่นที่อยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์ลาว จากหลักฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดบุรีรัมย์สิร่วมกลุ่มกันตั้งถิ่นฐานอยู่สามเมืองใหญ่ๆในช่วงเวลาเดียวกัน คือกลุ่มชาติพันธุ์เขมรสิร่วมกลุ่มกันอยู่แถวเมืองตะลุ่งแถบอำเภอประโคนชัย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโคราชสิร่วมกลุ่มกันอยู่ที่เมืองนางรอง กลุ่มชาติพันธุ์ไทยอีสานหรือว่าไทยลาว สิร่วมกลุ่มกันอยู่ที่เมืองพุทไธสง แสดงให้เห็นว่ามีเมืองเดิมอยู่แล้วในบริเวณแถวนี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยารัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมืองพุทไธสงเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองด่านกันชนให้ทั้งสามราชอาณาจักรคือสยามลาวเขมร เมืองหนาดันสำคัญทั้งภาคอีสานตอนนั้นกะ มีเมืองพิมายเมืองกันทรลักษ์เมืองกันทรวิชัยเมืองพุทไธสง เมืองนางรองเมืองตะลุ่งหรือว่า อำเภอประโคนชัยในปัจจุบัน เมืองเหล่านี้ต่างเป็นเมืองใหญ่และกะมีประชากรมากมายมีเจ้าเมืองปกครอง ต่อมาเมืองพุทไธสงได้ถูกทิ่มฮ้าง ในสมัยกรุงธนบุรีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพระยาจักรี ยกทัพไปตีเมืองจันทบุรีศรีสัตนาคณหุตในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด แล้วก็ได้เกณฑ์ไพร่พลในหัวเมืองต่างๆในเขตภาคอีสานแถบบริเวณนี้ เพื่อสมทบไปรบนำ ในจำนวนนี้ก็มีเพียสีปากหน้าซึ่งเป็นคณะอาญาสีของเมืองสุวรรณภูมิ รวมถึงเพียเล็กสถานผู้มีหน้าที่ จัดทำอาวุธ เพียไกสอนผู้มีหน้าที่เกณฑ์ไพร่พลทหาร และก็รวบรวมได้ สองร้อยคนนำกันเพียสีปากได้ทำการสู้รบด้วยความองอาจกล้าหาญ มีความสามารถจนกองทัพไทยทำการสำเร็จได้รับชัยชนะแล้วยกทัพกลับกรุงธนบุรีในระหว่างยกทัพกลับก็ได้กวดต้อนผู้คนกลับมานำเป็นจำนวนมาก ในช่วงเดินทางกลับนั้นก็ได้เดินทัพผ่านมายังเมืองพุทไธสงเก่าได้มีการพักแรมที่หนองแสนโคตรบริเวณบ้านบักเฟืองในปัจจุบัน แล้วก็ได้สำรวจโตเมืองเก่า เพื่อที่สิตั้งเมืองพุทไธสงขึ้นใหม่แต่ก็เห็นว่าเมืองเก่านี่ถูกทิ่มฮ้างมาโดนเป็นป่าหกยากแก่การบูรณะ จึงได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ที่บ้านโนนมะเฟืองและก็บ้านหัวแหกในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสอง รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพียสีปากหน้าพร้อมด้วยลูกชายสองคนคือท้าวนอหรือว่า เพียเล็กสะท้อนแล้วก็ท้าวหน้าหรือว่าเพียไกสอนเสนา ได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานตั้งบ้านโนนมะเฟืองขึ้นเป็นเมืองพุทไธสงขึ้นกับเมืองนครราชสีมาโดยแบ่งเขตแดนจากเมืองสุวรรณภูมิ แล้วเพียสีปากได้เป็นเจ้าเมืองพุทไธสงคนแรกมีราชทินานามว่า พระยาเสนาสงคราม ซึ่งปรากฏในพงศาวดารหัวเมืองมณฑลอีสานภาคหนึ่งว่า ลุจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยหกสิบเอ็ด ปีมะแม่เอกศก เพียสีปากเพียเล็กสะทอนเพียไกรสอน เสนาเมืองสุวรรณภูมิ คบคิดกันเกี่ยกล่อมผู้คนเข้าเป็นพวกพ้อง ตัวเลขได้สองร้อยคนเศษ แยกออกจากเมืองสุวรรณภูมิไปสมัครขึ้นอยู่กับเจ้าพระยานครราชสีมา มีใบบอกมายังกรุงเทพ จังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งให้เพียสีปาก เป็นพระเสนาสงครามเจ้าเมือง ยกบ้านหมากเฟืองบ้านหนองหัวแหก ซึ่งตั้งอยู่ริมเมืองพุทธไทยสงเก่า เป็นเมืองพุทธไทยสงขึ้นกับเมืองนครราชสีมา โปรดเกล้าให้เมืองสุวรรณภูมิปันเขตแขวงให้ ตั้งแต่ปากลำพังชู่ทางด้านฝั่งตะวันตก ไปถึงลำสะแอกเป็นเขตแดนเมืองพุทธไทยสง พญาเสนาสงครามเดิมซื่อเพียสีปาก หน้า เกิดที่เมืองธงศรีภูมิ แห่งราชอาณาจักรล้านช้างจำปาสักเป็นหลานของท้าวเสี่ยง หรือพระรัตนวงศาเจ้าเมืองสุวรรณภูมิคนที่สี่ ซึ่งมีเชื้อสายของเจ้าแก้วมงคลเจ้าเมืองธงศรีภูมิท่านแรก เพียสีปากมีพี่น้องอยู่นำกันหนึ่งคนคือเพียเมืองแพนหรือว่าสักต่อมาเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่นในทินานามพระนครศรีบริลักษ์เดิมเพียสีปากเป็นกรมการเมืองสุวรรณภูมิ ต่อมาเกิดการผลัดเปลี่ยนอำนาจจากกลุ่มเฒ่าเสี่ยงเป็นกลุ่มท้าวสุทนมณี ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า ท้าวอ่อนบุตรชายของท้าวสุทนได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมือง ท้าวสุทนมณีผู้เป็นอาวนี่กะบ่พอใจมีความขัดเคืองต่อกันในการนั่งบ้านนั่งเมืองยุคนั้นสมัยนั้นต่อมาเพียสีปากก็จังได้ผ้าไผ่พ้นคนในบังคับบัญชาของเจ้าของแยกตนออกมาจากเมืองธงศรีภูมิหรือว่าสุวรรณภูมิในปัจจุบันนี่ครับเพิ่นได้พากันตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นใหม่ที่ ริมกำแพงเมืองพระไทยสงฆ์เก่าหรือว่าเมืองพุทไธสงภายหลังกะได้รับพระราชทานที่นามเป็นพญาเสนาสงครามเจ้าเมืองพุทไธสงพร้อมกับการตั้งเมืองพุทไธสงเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสอง พญาเสนาสงครามมีลูกนำกันสองคนครับ คือท้าวนอพุทธังกูล หลวงเวียงพุทไธสง ต่อมาได้รับพระราชทานแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองแปะหรือว่าเมืองบุรีรัมย์คนแรกที่พญานครภักดี ส่วนท้าวหน้าลูกชายคนที่สองต่อมาก็ได้เป็นพระเสนาสงครามคนที่สองของเมืองพุทไธสงต่อจากผู้เป็นพ่อ พญาเสนาสงครามได้ปกครองเมืองพุทไธสงอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสามร้ ร้อยสี่สิบสอง จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ รวมเป็นระยะเวลา ยี่สิบแปด ปี เพิ่นก็ได้ถึงแก่กรรมลง รวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี ลำดับเจ้าเมืองพุทไธสงกะมีพญาเสนาสงครามเพียศรีปากเป็นเจ้าเมืองในช่วงพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ พญาเสนาสงครามคนที่สอง เป็นเจ้าเมืองช่วงพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด พญาเสนาสงครามคนที่สามครองเมืองเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ได้มีการยกเลิกการปกครองแบบเดิม จัดระบบระเบียบการปกครองใหม่ขึ้น การปกครองหัวเมืองอยู่ในอำนาจของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นการร่วมศูนย์อำนาจสู่ส่วนกลาง ทั้งนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดตั้งการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม รศ. หนึ่งร้อยสิบแปด หรือว่าช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เมืองพุทไธสงก็ได้รับการจัดตั้งเป็นอำเภอพุทไธสงขึ้นกับมณฑลนครราชสีมา โดยมีหลวงเจริญทิพยผล คง เป็นนายอำเภอเมืองพุทไธสงคนแรก แล้วก็ในปีเดียวกันนี้เอง พระรังสรรค์สารกิจเลื่อนข้าหลวงประจำเมืองบุรีรัมย์ได้ย้ายที่ทำการอำเภอพุทไธสง มาหม่องใหม่ ที่บริเวณที่ดินในคูเมืองเขตเทศบาลพุทไธสงในปัจจุบัน แรกเริ่มเดิมที่อำเภอพุทไธสงมีพื้นที่ในการปกครอง เจ็ดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร มีตำบลในเขตปกครองก็ได้แก่ตำบลพุทไธสง ตำบลมะเฟือง ตำบลบันจาน ตำบลบันเป่า ตำบลหน้าโพ ตำบลบันดู เพิ่นได้มีบันทึกหลักฐานเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเขตการปกครองของอำเภอพุทไธสงไว้ตามลำดับ คือในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อำเภอพุทไธสงได้ขึ้นตรงต่อกับเมืองบุรีรัมย์ มณฑลนครราชสีมา ตามการจัดระเบียบการปกครองของกระทรวงมหาดไทย ต่อมาได้มีการตั้งตำบลบันคู่ขึ้น อันนี้บ่ปรากฏหลักฐานว่าตั้งขึ้นเมื่อวันที่เท่าใดปีใด โดยแบ่งเขตการปกครองจากตำบลนาโพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้มีการตั้งตำบลท่องหลางขึ้น โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลบ้านเป่า วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนการ เอิ้นเมืองเป็นจังหวัด เมืองบุรีรัมย์จึงถูกเปลี่ยนเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอพุทไธสงจึงได้อยู่ในการปกครองของจังหวัดบุรีรัมย์ มณฑลนครราชสีมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้มีการยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล มณฑลนครราชสีมาจึงถูกยกเลิกไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้มีการจัดตั้งตำบลหนองแว้งขึ้น โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลท่องหลาง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้มีการแต่งตั้งตำบลบ้านแว้งขึ้น โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลพุทไธสง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้แต่งตั้งตำบลแดงใหญ่ขึ้น โดยแบ่งพื้นที่ออกมาจากตำบลบ้านเป่า วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้จัดตั้งตำบลบ้านย่างขึ้น โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลมะเฟือง แล้วก็ได้ตั้งตำบลดอนกอก แบ่งเขตพื้นที่ออกมาจากตำบลบ้านคู่ วันที่ สิบแปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้แบ่งเขตการปกครองตำบลหน้าโพ ตำบลบ้านคู่ ตำบลบ้านดู ตำบลดอนเกาะ ร่วมพื้นที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอนาโพ ขึ้นกับอำเภอพุทไธสง วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้จัดตั้งตำบลหายโศกขึ้น โดยแบ่งเขตพื้นที่การปกครองจากตำบลบันจาน วันที่ สอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้จัดตั้งตำบลกูสวนแตง โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลหนองแว้ง วันที่ สาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้จัดตั้งตำบลหนองเยื่อง โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาจากตำบลท่องหลาง วันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แบ่งเขตการปกครองของตำบลแว้ง ตำบลกูสวนแตง ตำบลท่องหลาง ตำบลหนองเยื่อง ตำบลแดงใหญ่ พื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร มาจัดตั้งกิ่งอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ขึ้น ปัจจุบันอำเภอพุทไธสงแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็นเจ็ดตำบลมี เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านครับ คือตำบลพุทไธสงมี สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลมะเฟืองมี สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลบันจานมี สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลบันเป่ามี สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลบันแว้งมี สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลบันย่างมี สิบแปด หมู่บ้าน ตำบลหายโศกมี สิบห้า หมู่บ้าน อำเภอพุทไธสงกะตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของโตจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีอาณาเขต พื้นที่ติดกับพื้นที่ข้างเคียงกะ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของอำเภอหนองสองห้อง และกะพื้นที่ของอำเภอนาโพ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ของอำเภอยางศรีสุราษฎร์และกับพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ท้องที่ของจังหวัดมหาสารคาม ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ของอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์แล้วกับเขตพื้นที่ของอำเภอคูเมืองอำเภอเมืองย่าง ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ครับมื้อนี้ได้มีโอกาส นำพาพี่น้องท่านผู้ชม มาเลาะสัมผัสเบิงบริบทชุมชนเมืองเก่าผาไทสงหรือว่าอำเภอพุทไธสงในปัจจุบัน นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของชุมชนมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าฝากพี่ฝากน้องครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ส่งแรงอกแรงใจในการ บันทึกเรื่องราวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่ครับโชคดีมีสุขทุกท่าน